DD OIL ตัวนี้นะครับ ของจริงนะครับ และพิสูจน์มาด้วยตัวเองนะครับ ทุกอย่างลดหมดความดันไม่มีด้วยนะครับ อันนี้นะครับแผ่นนี้นะครับ เป็นผลเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะทาน อาหารเสริมตัวนี้นะครับ DD OIL ก็มีความวิตกกังวลนะครับ ว่าทำไมไขมันผมถึงขึ้นถึง 200 กว่า ก็เลย วิตกมึนงงมาตลอด แต่ช่วงนี้นะครับ มาทานตัวนี้ครับวันละ 2 เม็ดเท่านั้นตอนนี้นะครับ จากทดลองมา 1 เดือน ก็ ยังไม่เคยได้เช็คเลือดเพิ่งไปเช็คมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนี้ ก็รู้สึกว่า ผลของเลือดออกมา คือแผ่นนี้นะครับ แผ่นนี้นะครับ ผลเลือดออกมาใหม่ ก็มีค่าน้ำตาลลดลงไปเลยนะครับ จากน้ำตาล 144 ค่าน้ำตาลในเลือดก็ลดเหลือ 119 นะครับ ส่วนไขมันจาก 200 กว่าสูงมากครับ 214 ก็ลดเหลือ 129 เท่านั้น ก็เป็นความภาคภูมิใจและโรคอาการมึนงงก็หายไป แล้วก็สายตาก็ดีด้วยนะครับ แล้วก็สุขภาพออกกำลังกายได้สมบูรณ์ตลอดไม่มีเหนื่อยนะครับ ทานไปไม่มีผลกระทบเลยนะครับ ทานตัวนี้นะครับ กินได้นอนหลับนะครับ อันนี้แบบไม่ได้มาเตรียมกันเลยนะครับ นี่ผมพิสูจน์ด้วยตัวเองบก.ตู่นะครับ ไม่ต้องห่วง อันนี้ถ้าไม่จริงก็คงจะไม่มาพูดนะครับ ก็สินค้าก็ดีนะครับ